ก็ชาแขนซ้ายครับยกแขนไม่ขึ้นเลยชาแขนก็เลยให้พี่ที่ทำงานนะครับพามาหาหมอ
เป็นขณะตอนทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นช่วงเจ็ดโมงเช้าตอนทำงานอยู่ ผมต้องเล่าให้หมอฟังก่อนนะครับว่าผมเป็นอาการอะไรมาครับก็ชาแขนมาเงี้ยหมอก็วินิจฉัยเลยว่าน่าจะเป็น stroke มาครับก็ให้ลองทำกายภาพบำบัดดูครับยกแขนกำมืออะไรเงี้ยครับแต่คุณหมอให้เฝ้าระวังดูประมาณสัก เจ็ดแปด วันดูอาการว่าบอกว่าเผื่อมันอาจจะกลับมาอีกอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกประทับใจมากครับที่บริการดีไวดูแลเหมือนญาติมิตรนะครับ
ตกใจค่ะ ในเบื้องต้นคุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลค่ะหลังได้รับการรักษาค่ะพอออกจากโรงพยาบาลเนาะคุณหมอให้พักฟื้นค่ะ เจ็ดถึงแปด วันแล้วก็ให้คำแนะนำนะในเรื่องของการกินยาเรื่องของอาหารนะคะว่าควรรับประทานอาหารแบบไหนค่ะแล้วก็ควบคุมอาหารแบบไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็หายแล้วครับดีขึ้นมากครับ ประจำที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทางฝั่งปากช่องด่านเก็บเงิน ก็เปลี่ยนผ่านแอปพลิเคชันประกันสังคมครับ โดยปกติผมชอบโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องอยู่แล้วก็มาหาตลอดครับ